สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมปัง cramique เป็นขนมปังที่เขาทำกันในช่วงเทศกาล อันนี้เป็นของเบลเยียมนะคะ มันจะมี ไอ้น้ำตาลเป็นเม็ดๆแบบนี้สีขาว แล้วก็มีลูกเกดแห้งใส่เข้าไปด้วย อันนี้ก็จะทำตามที่เคยเรียนมา ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วค่ะ ลองดูเนาะว่าจะลืมไหม จะคืนอาจารย์หรือเปล่า ก็ทำให้มันเป็นหลุมนะคะ มือก็ล้างสะอาดแล้ว ใส่นมลงไป จากนั้นก็เป็นยีสต์ธรรมชาติ
ไข่เข้าไป
ปกติในสูตร2ฟอง แต่ที่บ้านไข่ลูกเล็กก็จะใส่ไป3ฟอง จากนั้นก็จะค่อยๆตะล่อม จริงๆจะใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากสัมผัส <laughs> อยากสัมผัสอยากได้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เรียน อีกสักพักหนึ่งก็จะไปเข้าเครื่องเหมือนกัน เพราะว่า นวดด้วยมือนี่มันนาน ก็จะใส่น้ำตาล มันจะออกรสหวานนะคะ เหมือนบาเนตองของอิตาลี จากนั้นก็เติมเกลือ อันนี้พักแป้งเอาไว้นะคะ 15 นาที ตอนนี้ก็จะพักแป้งไว้อีก 10 นาที ก่อนที่จะนำมาแบ่ง เพื่อที่จะเอาเข้าพิมพ์นะคะ ก็ทำเป็นลูกบอลอย่างนี้เอาไว้ ก็ปิด ตั้งเวลาเอาไว้ 15 นาที เดี๋ยวนำมาตัดแบ่งก่อนนะคะ อันนี้จะใช้พิมพ์ 3 พิมพ์ก็จะแบ่ง 3 ส่วน หลังจากนั้นก็จะเอามา ขึ้นรูปกลมไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พักเอาไว้อีก 15 นาที มาดูกัน <coughs> ตอนนี้ก็จะมา ขึ้นรูปแล้วก็เอาใส่พิมพ์นะคะ ในส่วนของ ลูกเกดแห้งกับน้ำตาลเนี่ย เวลาเข้าไปอบแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้าง มันจะไหม้นะคะ พยายามให้ส่วนเนี่ยอยู่ข้างใน ให้มากที่สุด ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นรูปให้เป็นทรงยาว แล้วก็เอาไปใส่พิมพ์ อันนี้ขนาด 650 กรัมนะคะ แต่ว่าไม่มีพิมพ์ขนมปัง พิมพ์เล็ก มีแต่พิมพ์ใหญ่ ขนาดนี้ มันก็น่าจะ สัดส่วนมันก็จะไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ เป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้อีกประมาณ 40 นาทีก่อนที่จะอบนะคะ ขนมปัง cramique นะคะ อบเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลย เดี๋ยวขอ test ดูก่อน ว่าสุกดีหรือเปล่า สุกนะคะ ไม่มีอะไรติดขึ้นมาเลย เดี๋ยวจิ้มตัวนี้สิ อันนี้ก็ไม่มีอะไรติด หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ